สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ วันนี้เราจะดูดวงครึ่งปีหลังนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์หรือว่าคนที่เกิดในลัคนาสิงห์ประจำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นดวงครึ่งปีหลังนะคะ ชาวสิงห์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ส่วนลัคนาเราไปคำนวณด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะสำหรับครึ่งปีหลังนะคะของชาวสิงห์เองต้องบอกว่าเป็นครึ่งปีหลังที่มีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการโยกย้ายนะคะ การเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือรวมไปถึงเรื่องของการเจอกับอะไรใหม่ๆ หรือความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นแบบนั้นได้ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีความแบบเหมือนเต็มที่กับการทำงานนะคะ การทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เป็นแบบสเต็ปนะคะ แล้วก็จริงจังมากๆ ซีเรียสมากๆ หรือกำลังมองหางานใหม่ๆ อาจจะเป็นไปในทิศทางนั้นก็ได้ หางานที่เรารู้สึกว่ามันเติมเต็มจิตวิญญาณของเรา เติมเต็มความสุขของเรานะคะ หรือว่าเหมือนถามสิ่งที่อยู่ภายในใจของเราลึกๆว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ หรือจริงๆแล้วอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เหมือนหัวใจของเราเรียกร้องถามหาชาวสิงห์เองเนี่ยปกติเป็นราศีของคนที่มีความเป็นผู้นำค่ะ แล้วก็เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ เวลาจะตัดสินใจหรือเวลาจะทำอะไรพร้อมพุ่งไปข้างหน้าเลยโดยที่ไม่เกรงกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ชาวสิงห์ก็จะเป็นคนขยันนะคะ แล้วมีความกล้า ทีนี้เนี่ยครั้งนี้ก็อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณอาจจะกล้าในการเปลี่ยนแปลงหรือว่ากล้าในการตัดสินใจ ดาวพฤหัสนะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนที่ สิบสอง ของคุณเป็นเสมือนเรือนของจิตวิญญาณนะคะ มันเหมือนมีสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มจิตวิญญาณหรือการตามหาการเรียนรู้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ของคุณเอง เรียกได้ว่า main energy ของคุณนะคะ เป็น main energy ที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ทั้งสิ้นนะคะ เป็นเรื่องของการเรียนรู้การหาคำตอบบางอย่างให้กับตัวเอง สำหรับคนที่ทำงานนะคะ ที่อยู่ในองค์กรใหญ่ๆนะคะ บอกเลยว่ามีโอกาสที่ดีมากนะคะ เรียกได้ว่าการขยับขยายในเรื่องของงานเป็นขั้นเป็นตอนตามสเต็ปของมันมากๆเลย ใครทำที่เกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์จะค่อนข้างโดดเด่น งานที่เกี่ยวกับสถาปนิกวิศวกรนะคะ หรือว่านักออกแบบต่างๆ ก็จะโดดเด่นมากเช่นเดียวกัน และใครที่กำลังอยู่ในโหมดของการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดนะคะ เทรดทอง เทรดหุ้น หรืออะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะทำเงินได้นะคะ แล้วก็ให้โอกาสที่ดีทางด้านการเงินเข้ามา การติดต่อสื่อสารในช่วงนี้ก็โดดเด่น และการทำงานออนไลน์นะคะ ก็จะให้โอกาสที่ดีให้กับคุณด้วยนะคะเป็นแบบนั้น เรียกได้ว่าการทำงานเนี่ยค่อนข้างกำลังมาเลยนะคะ โอกาสกำลังมา เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถึงจุดสูงสุดนะคะ ในดวงชะตา แต่เป็นช่วงของการเหมือนตามหา นะคะ เรียนรู้แล้วก็ทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ตามระบบของมัน เวลาโอกาสในการได้รับการโปรโมทก็ได้รับการโปรโมทตาม step ของมันเองเป็นแบบนั้นนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ บอกแล้วนะคะว่าเงินที่มาจากการเทรดมีโอกาสได้ดี เงินที่มาจากออนไลน์นะคะ ก็มีโอกาสเข้ามามากเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำงาน เราจะได้เงิน จะไม่ได้เป็นอารมณ์ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ แต่ว่าในช่วงปลายปลายปีอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ระวังแบบปัญหาทางการเงินเข้ามารู้สึกติดขัดนะคะ ตรงนี้ ต้องวางแผนแล้วก็จัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ให้มากเลย ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าติดขัดมาเนี่ยจะยุ่งเอาได้นะคะ การงานถือว่าปัง การเงินถือว่ากลางๆนะคะ ส่วนในเรื่องของคนที่กำลังเรียนอยู่น้องๆนะคะ นักเรียนนักศึกษาเนี่ย ก็เป็นช่วงต้องเต็มที่นะคะ ต้องฝึกฝน ฝึกตัวเอง อ่านหนังสือให้เยอะ ฝึกทำบททดสอบ ทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ ถึงจะถึงจะดีนะ <laughs> ถึงจะดีถึงจะปังนะ แต่ถ้าอยู่เฉยๆเอื่อยๆเนี่ยซึ่งปกติมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีในเรื่องของเรารู้สึกเหมือนเราทำอะไรหลายอย่างตามตามใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ตามใจตัวเองมากขึ้น อยากทำสิ่งนี้ อยากทำแบบนี้ อยากมีตรงนี้ เราก็ทำตรงนี้ตามใจตัวเองมากๆเลยนะคะ แต่ว่าที่พี่บอกว่าอันนิดนึงย้อนกลับไปเรื่องการเงินนิดนึงนะคะ ที่บอกว่าอาจจะติดขัดนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ถึงกับขั้นลำบาก เรายังแบบแฮปปี้ยังมีกินมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังแฮปปี้อยู่เนาะ แสดงว่าไม่ได้ถึงกับขั้นลำบาก เพียงแต่ว่าไม่ได้มีโชคหล่นทับแบบไม่คาดฝัน อันนี้ยังไม่มีเข้ามานะคะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยมองว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะ อาจจะเป็นเป็นเวในเรื่องของแบบความดงความดัน แต่ว่าถ้าเรายังอายุไม่เยอะอ่ะ มันก็จะไม่ได้น่าห่วงในเรื่องนี้นะคะ อ่า หรือว่าเป็นในเรื่องของแบบต้องดูด้วยนะคะ ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงผอมโซเกินไป <laughs> ลดน้ำหนักอะไรอย่างงี้เนาะ ลดน้ำหนักจนเหมือนแบบ เขาเรียกว่าขาดสารอาหารได้นะ หรือในขณะเดียวกันบางคนเกินไป เกินไปที่ไม่ใช่ลดเกินแต่กินเยอะเกินนะคะ <laughs> ไม่สิ่งใดก็สิ่งหนึ่งนะ สำหรับชาวสิงห์นะคะ เอาละค่ะ ประมาณนี้เลยสำหรับในเรื่องของความรักจริงๆพี่จะทำคลิปนะคะ ในเรื่องของความรักกันอีกคลิปหนึ่งเนาะ แต่ว่าพี่ฝนพูดคร่าวๆไปนิดนึงก่อนแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเราดูความรักในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ สำหรับชาวสิงห์เองก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะ มีโอกาสอาจจะจบความสัมพันธ์หรือว่าเลิกอะไรอย่างเงี้ยเลิกลาได้นะคะ แต่ว่าในกรณีที่เป็นคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยเหมือนมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมากกว่า อาจจะมีการแบบชิตแชทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุยแบบในโซเชียลกับแบบหนุ่มๆสาวๆบ้างนะคะ แต่ว่าก็แค่คุยนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นนะคะ คนมีคู่เองต้องระวังนะคะ ระวังการห่างกัน ระวังการเลิกลา ระวังความไม่เข้าใจ อย่างเช่นว่าให้เวลากับงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้กับคนรักอะไรประมาณนี้ อันนี้คือดวงสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เป็นแบบนี้ไหมนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอพี่ฝนใหม่นะคะ